สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้ Siam Channel จะมาแนะนำในส่วนของเหรียญ2พระองค์2เหรียญด้วยกัน นะครับที่มีความสำคัญอย่างไรและมีราคาซื้อขายในกลุ่มนักสะสมนั้นเท่าไหร่นั่นเองนะครับขอเชิญรับชมครับ นี่คือเหรียญแรกนะครับที่จะแนะนำให้กับเพื่อนๆนักสะสมนะครับด้านหน้านั้นจะมีพระบรมรูปนะครับของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจักรีบรมนาถพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับและก็มีในส่วนของพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่ 9 ฝั่งซ้ายมือเขียนคำว่ารัชกาลที่1นะครับส่วนฝั่งขวามือของท่านเขียนคำว่ารัชกาลที่ 9 ครับเราไปชมด้านหลังกันครับว่ามีความสำคัญอย่างไรนะครับ ด้านหลังของเหรียญนี้อยู่ตรงกลางนั้นจะเป็นในส่วนของรูปตราจักรีนะครับจะมีข้อความว่าสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์200 ปีพ.ศ. 2525 นะครับมีคำว่าประเทศไทยอยู่ตรงข้างล่างนี้บอกราคาคือ5 บาทครับ เหรียญรุ่นนี้นั้นจะมีขอบเป็นขอบเฟืองแบบนี้นะครับจะดูสวยงามนะครับนี่ครับเป็นแบบนี้นะครับเหรียญ5 บาทนะฮะ2พระองค์นะครับที่ดูสวยงามแบบนี้ครับมีความสำคัญนะฮะสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมครับ จำนวนการผลิตนั้นนะครับอยู่ที่5ล้านเหรียญนะครับและก็วันที่ประกาศใช้คือวันที่18 ธันวาคม 2524 นะครับเราไปชมกันต่อที่เหรียญที่2นะครับเป็นเหรียญ2พระองค์เช่นกันครับ นี่เป็นเหรียญที่2นะครับที่จะมาแนะนำเพื่อนๆนักสะสมนะครับคือเหรียญ2พระองค์เช่นกันครับคือเหรียญครบรอบ100 ปีธนาคารไทยแห่งแรกของธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนนะครับ ด้านหน้ากลางเหรียญนั้นนะครับจะเป็นพระบรมรูปนะครับของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับอยู่ฝั่งซ้ายมือของท่านฝั่งขวามือของท่านนั้นเป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่9นะครับผินพระพักตร์ไปฝั่งซ้ายมือของท่านครับแต่เป็นฝั่งขวาของเหรียญนั่นเองครับอยู่ด้านหน้ามีข้อความบอกนะครับคือพระนามของพระองค์ท่านก็คือพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์นะครับอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ฝั่งขวานั้นนะฮะจะเป็นพระนามของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่9นั่นเองนะครับพระองค์ท่านนะฮะผินพระพักตร์ไปฝั่งเดียวกันเราไปชมด้านหลังครับความสำคัญอย่างไรเหรียญนี้ครับ ด้านหลังกลางเหรียญนั้นเป็นรูปพระครุฑผ่านะครับใต้รูปพระครุฑผ่ามีแถบแพรจารึกข้อความนะครับโดยมีข้อความว่าตั้งโดยพระบรมราชานุญาตนะครับนี่คืออยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีข้อความว่านะครับครบ100 ปีธนาคารแห่งแรกนะครับอยู่ด้านบนอยู่ตรงกลางบอกราคาคือ10 บาทนะครับด้านล่างนั้นก็คือบอกวันที่นะครับคือวันที่30 มกราคม 2550 นะครับมีคำว่าประเทศไทยครับเหรียญรุ่นนี้ก็ผลิตออกมาทั้งหมดนะฮะ5 ล้านเหรียญเช่นกันนะครับวันที่ครบวาระคือวันที่30 มกราคม 2550 วันที่ประกาศออกใช้คือวันที่ 26 ธันวาคม 2549 ครับเรามาฟังราคาของท้องตลาดนะครับในส่วนของ2เหรียญนี้ครับ2เหรียญนี้นะครับที่มีราคาเล่นหากันในกลุ่มนักสะสมนั้นต้องบอกเพื่อนๆว่านะครับมีขบวนการผลิตเท่ากันแต่ทำไมราคาแตกต่างกันมากเลยนะครับในส่วนของเหรียญแรกนะครับที่จะแนะนำในส่วนของราคานั้นนะครับที่เป็น2พระองค์นะฮะเหรียญ5บาทนั่นเองนะครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับนี่นะฮะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับจะมีราคาเล่นหากันในกลุ่มนักสะสมนั้นนะครับในราคา 50-80 บาทเท่านั้นเองนะครับที่มีสภาพสวยๆนะครับผลิต5ล้านเท่ากันนะครับแต่เหรียญนี้มาฟังราคากันนะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ2พระองค์เช่นกันนะครับแต่เป็นเหรียญ10บาทที่มีขนาดเล็กกว่าเหรียญ5บาทเหรียญนี้นั่นเองนะครับด้านหลังนั้นจะเป็นพระครุฑแบบนี้นะครับเป็นพระครุฑผ่าแบบนี้เป็นครบ100 ปีธนาคารแห่งแรกนะครับเหรียญ10บาทนะครับเหรียญรุ่นนี้กลับมีราคาสูงกว่าเหรียญรุ่นนี้ครับเหรียญรุ่นนี้นั้นสภาพสวยๆก็เล่นกันหลักร้อยขึ้นไปแล้วนะครับ100 บาทขึ้นไปแล้วที่มีสภาพใหม่ๆคมๆนั่นเองนะครับผลิตมาเท่ากันนะครับ2เหรียญนี้ถึง5ล้านเหรียญนะครับแต่ว่าราคานั้นค่อนข้างที่จะแตกต่างกันเยอะเลยทีเดียวเนื่องจากการนิยมการเล่นหากันในกลุ่มนักสะสมนั้นแตกต่างกันนะครับกระแสเหรียญนี้จะดีกว่าเหรียญ5บาทนะครับถึงแม้ว่านะครับ2เหรียญนี้จะมีราคาที่แตกต่างกันนะครับแต่ว่าการผลิตนั้นเท่ากันอยู่ที่5ล้านเหรียญนะครับถึงราคาจะแตกต่างกันแต่ความสำคัญนั้นมีทั้ง2เหรียญนะครับเป็นที่น่าสะสมเป็นอย่างยิ่งเนื่องจาก2เหรียญนี้มีความสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆนักสะสมนะครับอยากเก็บสะสมเหรียญไหนก็แนะนำให้เพื่อนๆเก็บได้นะครับแต่ถ้าจะเอาแนวโน้มตามตลาดราคาของนักสะสมนั้นไปที่เหรียญนี้นะครับส่วนเหรียญ5บาทนั้นราคายังไม่แรงนั่นเองนะครับขอบคุณเพื่อนๆนักสะสมที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเราครับขอกราบขอบพระคุณที่กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดแชร์ให้หน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าขอขอบคุณและสวัสดีครับ